โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอลทีวี นะครับ ผม ขอโทษที่หายไปค่อนข้างนานนะครับ พอดีว่าติดการ์ตูนเรื่องยูริก้า เซเว่นมากไปหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติดมากๆเลยครับ อืม ก็ กลับมาแล้วครับ อาจจะกลับมาทำคลิปบ่อยขึ้นแล้วนะครับหลังจากนี้ โอเค เราก็มาอยู่กับ ตัวตัวตัวละครตัวใหม่นะครับผม นั่นก็คือน้อง ฮิคาริของเรานั่นเองนะครับผม เป็นแก๊งรถไฟที่ใกล้กำลังใกล้จะมาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู skill ก่อนว่ามี skill อะไรน่าสนใจบ้างสำหรับฮิคารินะครับผม โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ด้วยนะครับ ใกล้จะครบ หกสิบ sub แล้วนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ ที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณจริงๆ ขอผมขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ อีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะหกสิบ sub แล้ว ช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับน้องยูคารินะครับผม เป็นตัวละครสามดาว striker เป็นตัว พิเศษ อ่า เป็นตัว striker เป็น supporter สีม่วงโจเป็น supporter โจมตีสีม่วงเกราะแดงนะครับผม อยู่ อยู่โรงเรียน ซี ซี นะครับผม อืม เดี๋ยวเราจะมาดู ดูก่อนว่าน้องแกมีอะไรบ้าง ชัด อ่า เอาเรื่องชำนาญก่อนนะครับ สถานที่นะครับผม ชำนาญสถานที่ในเมืองสีแดง กลางแจ้งสีเหลือง ในอาคารสีเขียวครับ อ่า ของสวมใส่ก็จะเป็นหมวก เข็มกลัด เครื่องรางนะครับผม ไปดูกันนะว่า มีสกิ มี skill อะไรน่าสนใจบ้าง skill อ่ะ skill อ่ะ เรามาเริ่ม skill แรกกัน skill A ครับ ค่า cost สองครับ จะทำการล็อกเป้าหมายให้กับ ล็อกเป้า ล็อกเป้า ล็อกเป้าหมายให้กับฝ่ายเรา ล็อกเป้าหมายให้กับฝ่ายเราหนึ่งคนนะครับผม จะเพิ่ม จะ จะทำการเพิ่ม buff พลังโจมตีสีม่วงครับ เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นาน สามสิบสอง วินาทีนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้ อี เอ็กซ์ ครบสองครั้งนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้ skill อี เอ็กซ์ ทั้งหมดครบสองชั้นได้ จะทำการลดค่าคอร์สให้กับฝ่ายเรา ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยแหละ จะได้รับตั๋ว อ่ะ ตั๋วรถไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปแปลก่อน จะได้รับบัฟสัญญาณออกเดินทางครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill นะครับ สะสม อืม สะสมนะครับ สัญญาณออกเดินทางมันช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยว สัญญาณออกเดินทางนะครับ จะได้ buff พลังโจมตีสีม่วง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆครับ ก็ร้อยกว่าแล้วสิ โห ฮิคาริ โหดจริงครับ ต้องเปิดเลยนะตัวนี้ จะอยู่ระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาที จะอยู่นานทุกๆ ยี่สิบห้า วินาที หลังจากที่ครบสะสม ยี่สิบ ชาร์จขึ้นมานะครับผม โอเค skill ต่อมาครับ Passive ครับ เพิ่ม เอช พี ครับ อันนี้ Passive Skill โอเค อันนี้ Normal Skill นะ Passive Skill ครับ ทีเด็ดตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราสะสม สะสม สะสมตั๋วรถไฟครบสองชั้นแล้วเนี่ย จะทำการเพิ่ม buff จะทำการเพิ่ม buff speed attack ให้กับฝ่ายเรา อ่ะ ให้ให้กับตัวเองครับ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ อยู่นั้นทุกๆ ยี่สิบวิ สัญญาณออกเดินทาง ชาร์จสัญญาณออกเดินทางนะครับ จะ จะ จะเกิดขึ้นครั้งละหนึ่งครั้ง หนึ่งชาร์จนะครับผม สะสมสูงสุดได้สามชั้นนั่นเองนะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครที่น่าใช้ไหม ผมไม่รู้ว่าให้น่าเปิดเลยว่า อ่ะ ปืนสองครับ จะเพิ่ม buff จะเพิ่ม buff เอ่อ จะเพิ่มระยะเวลานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยนะครับผม ก็อยู่นานนะ ทำปืนสองก็คุ้มนะครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผม ชำนาญสถานที่ระดับ เอส เอส ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับตัวละครต่อมาครับ โอเค มาคุยเรื่องน้องยูคาริกันบ้างครับ น้องยูคาริเอาสามารถไปลงใช้อะไรได้บ้างครับผม ยูคาริสามารถลงได้แค่บอสหอกับชิโร่ไปได้ทุกทีมไหมครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดีหนึ่งตัวเลย ถ้าเกิดเจอสีม่วงเมื่อไหร่ฮิคาริได้ใช้งานแน่นอนครับ ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันก่อนนะครับ คะแนนเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ เอ่อ สิบเต็มไหมครับ เพราะว่าใช้งานดีมาก การใช้งานดีด้วย ใช้ได้ทุกคอนเทนต์เลย ถ้าเจอเชเซตม่วงก็ไม่ต้องกลัวนะครับ น้องฮิริเปิดตัวเดียวรับจบนะครับ ใช้แค่สามดาวก็เล่นได้แล้วนะครับผม โอเค ก็คลิปก็จะประมาณประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
一晩中止まらないよ。語り明かそう二人の秘密のお話。この距離を縮めたいな。お互いに赤裸々告白しよう。